กลายเป็นเรื่องราวสุดหลอนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับภาพวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรถเก๋งอย่างที่เราเห็นครับขับพุ่งลงมานะครับแล้วก็พุ่งลงไปที่ทะเลนะครับก็คือน่าจะหลงทางครับคุณผู้ชมคือเรื่องของเรื่องเนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับเป็นภาพกล้องหน้ารถเห็นผู้หญิง2คนนี้ไหมครับ เธอเสียชีวิตแล้วนะครับคุณผู้ชมภาพนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่บันทึกไว้ได้ในช่วงที่รถของเธอเกิดอุบัติเหตุก็คือขับเกยฟุตบาทกัน ขับเกยฟุตบาทนะครับแล้วลงไปดูว่ารถเนี่ยเสียหายยังไงบ้างพออุบัติเหตุเกยฟุตบาทเสร็จครับเธอขับต่อไปและมาเกิดอุบัติเหตุสลดขึ้นคือรถพุ่งลงทะเลเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับผู้หญิง2คนนี้เสียชีวิตครับและเพื่อนที่อยู่บริเวณ นั่งหลังนะครับอีกหนึ่งคนเนี่ยรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ครับคุณผู้ชมเนี่ยครับถามว่าทำไมถึงเป็นเรื่องราวหลอนเพราะว่า อุบัติเหตุที่เกยฟุตบาทก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยอยู่บริเวณสถานบันเทิงชื่อดังที่เคยเกิดเพลิงไหม้อย่างเมาท์เทนบีในพื้นที่ของสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ เนี่ยครับเหตุสลดรถเก๋งโตโยต้าครอสทะเบียนกไก่ออ่าง1862นะครับนนทบุรีพุ่งตกท่าเทียบเรือเฟอร์รี่จุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีรถจมสู่ก้นทะเลลึกเกือบ15เมตรครับหญิงสาว2คนคือคนขับและเพื่อนที่นั่งหน้านะครับ ซ้ายออกมาไม่ได้จมน้ำเสียชีวิตนะครับก็คือคนที่นั่งไปด้วยเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตนะครับส่วนเพื่อนอีกคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยถีบกระจกออกมารอดชีวิตหวุดหวิดนะครับจมน้ำเสียชีวิต2คนนะครับคือทั้งคนขับและคนที่นั่งด้านหน้าส่วนคนที่ด้านหลังเนี่ยรอดมาได้นะครับ ความคืบหน้านะครับผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจกู้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้ารถได้บางส่วนครับภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าช่วงเวลา 01:24 น.รถคันนี้เนี่ยขับเลี้ยวซ้ายบริเวณแยกเขาหมอนซอยสุขุมวิทสัตหีบ 99 มุ่งหน้าไปทางบ้านฉางระยอง แต่รถเนี่ยปีนขอบฟุตบาทครับทำให้คนในรถส่งเสียง กรี๊ดกันดังลั่นคนขับพยายามขับต่อไปจนเกยขึ้นไปอยู่บนฟุตบาทริมถนนสุขุมวิทใกล้ๆกับทางเข้าผับเมาท์เทนบีที่เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้จนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก หญิงสาวในรถ2คนครับต่อมากลายเป็นผู้เสียชีวิตในรถที่ขับตกลงไปในทะเล เธอลงจากรถไปสำรวจดูความเสียหายบริเวณหน้ารถตามภาพหน้ารถกล้องหน้ารถที่บันทึกไว้ได้ ก็พูดคุยหยอกล้อกันพอลงจากรถไปสนุกสนานและกลับขึ้นมาบนรถนะครับขับมุ่งหน้าต่อไปยังท่าเรือจุกเสม็ดครับจนกระทั่ง 01:57 น.กล้องหน้ารถเปิดเผยนาทีที่รถคันนี้เนี่ยขับเข้าไปในท่าเรือลักษณะการขับเนี่ยคล้ายจะหลงทางและไม่ชำนาญพุ่งตรงดิ่งไปตกทะเลทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง2รายและรอดมาได้1รายเรื่องนี้นะครับถูกพูดถึงอย่างมากเพราะว่าเธอไปประสบอุบัติเหตุหน้าเมาท์เทนบีผับและ ทำให้เกิดเหตุสลดขึ้นตามมาเนื่องจากว่าไปพุ่งตกทะเลครับ